สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายแล้วก็น้อง แม่นินแล้วก็น้องมุกดาเรากำลังจะไปรับจ้างเก็บถ่านกันนะครับ ไปกันเลย มาแล้วครับผม ถึงที่เก็บถ่านแล้วเรียบร้อยนี่คุณยายนั่งเก็บถ่านอยู่ คุณตากำลังเก็บออกมา โอ้ อะไรเนี่ย มากินข้าวเหรอ รออะไรคะเนี่ย รอกินข้าว โอ้ยบรรยากาศ ติดไฮมันสำปะหลังครับผม หม่องมากวดทานก็ได้ นี่ ชีวากำลังจะกินข้าว อืม อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็น อมไผ่ นะ อมไผ่อันนี้ก็ ปลามันสำปะหลังอีกครับผม ถัดไปอีก ประมาณแปลงหนึ่งก็จะเป็นของ น้องชีวาครับ แล้วก็ของปานงนะครับผม อืม นี่เรามารับจ้าง เก็บถ่านครับผม ตอนนี้เรามารับจ้างเก็บถ่านนะครับ ทั้งสี่คนเลยแม่นินด้วยนะครับ มื้อนี้คุณครู เพิ่น มารับจ้างครับผม หาเงินใส่หาเงินไปโรงเรียนเพิ่นว่า คลิปนี้ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับเด้อเบิ่งครับนี่เงินที่พ่อนายหามาได้นะครับนะกว่าสิได้ก็หน้าแลหน้าดำมือดำเบิดนะครับนะพ่อนายก็บ่สามารถที่จะให้เพื่อนๆยืมได้ดอกนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่ยืมมาแล้วก็พ่อนายบ่ให้ยืมนี่เพิ่นก็เครียดลบเพื่อนลบหยังพ่อนายไปพ่อนายก็บ่ได้ว่าหยังดอกครับผม เงินนี่พ่อนายหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงจังซี่พ่อนายก็อยากให้ลูกได้ซื้อของแซ่บๆกินเมียได้กินหยังซี่นะมันให้ไผยืมบ่ได้เนาะมันบ่ได้เหลือบ่ได้หลายนะครับนะอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนำเด้อครับเด้อไปแล้วครับขอบคุณครับผมนี่ละว่าสิได้มาแต่ละบาทหน้าแลหน้าดำเบิดพี่น้องขอบคุณครับไปแล้วครับ